ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมเกษตรไทยรายวันเกษตรไทยวาไรตี้แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับโดยมีกับผมครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับนักสร้างแรงบันดาลใจทางด้านการเกษตรนะครับมาพบพี่พบน้องเป็นประจำทุกมื้อครับแต่ละมื้อกันนำเอาเกร็ดความรู้ข่าวสารทางด้านการเกษตรนะครับมาฝากตอนพี่น้องป้องปายกันเป็นประจำเลยทีเดียวนะครับ ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเฮาอยู่กันหมองนี้ครับโคกหนองนาทามมะค่ามหาสารคามครับพี่น้องครับนี่ อุ้ยบรรยากาศเศร้าๆนะครับสำหรับมื้อนี้เนาะ สำหรับตอนนี้เขากะออกฮวงกะถอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับภารกิจเช้านี้ครับพี่น้องครับจะเป็นการพ่นฮอร์โมน แล้วก็ปุ๋ยน้ำแล้วก็อื่นๆนะครับ ในรอบสุดท้ายนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ เป็นอย่างไรแน่นะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับการพ่นปุ๋ยน้ำพ่นฮอร์โมนและก็อื่นๆนะครับสำหรับรอบสุดท้ายเนาะ วันนี้ก็ได้เชิญนะครับผู้เชี่ยวชาญนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของนาข้าวและก็ทางด้านเคมีภัณฑ์นะครับ สวัสดีครับเฮียอุ๊ดครับสวัสดีคร
สวัสดีครับอาจารย์คัรับสวัสดีครับครับผมครับ
บเฮียอุ๊ดครับผมครับ เอาครับสำหรับภารกิจวันนี้นี่คืออะไรเฮียครับเฮียครับผม
ครับวันนี้ก็เป็นการฉีด บำรุงในข้าวในระยะสุดท้าย ก็คือหลังจากสลัดเกสรก็คือเริ่มก้มละ
คือเป็นการพ่นรอบสุดท้าย
เป็นงานพ่นรอบสุดท้าย
หลังจากที่เราพ่นสองรอบแล้ว รอบแรกคือแตกกอ
ครับผม
รอบที่สองที่ผ่านมานี่คืออะไรนะเฮีย
หลังจากว่าคือเรียกว่าระยะข้าวมันข้าวตั้งท้อง
ข้าวมัน ข้าวตั้งท้อง
ข้าวตั้งท้อง
อ๋อครับ
ครับก็คือฉีดทำให้มันบำรุงท้องแล้วออกข้าวรวงพร้อมๆกันเหมือนของอาจารย์ที่เห็นนะครับ
ครับผม
ก็ออกรวงมาพร้อมกันแล้วก็อันนี้เป็นระยะสุดท้าย
ครับ
นะเป็นรอบสุดท้ายในฤดูกาลก็คือหลังจากก้มแล้ว หลังจากก้มแล้วเกสรสลัดหมดแล้วเราจะฉีดป้องกันอะไรบ้างตัวนี้ก็คือเป็นการเร่งเมล็ดให้เต่ง
ครับ
แล้วก็เป็นการให้เนื้อแน่นเพิ่มน้ำหนัก
ครับ
นะแล้วก็ระยะไอตัวสุดท้ายคือป้องกันเรื่องของราเมล็ดด่างแล้วก็ราไอคอรวงเน่า
โอ้ ครับผม
นะเป็นระยะสุดท้ายส่วนแมลงเนี่ยเราจะดูตามอาการถ้าไม่มีก็ไม่ต้องฉีดก็ได้แต่ของอาจารย์ที่เท่าที่ดูแต่เมื่อวานมาเนี่ยก็ไม่มี
ครับครับ ไม่มีเนาะ
ไม่มีก็เลยเป็นเน้นยาแนวป้องกันเป็นหลัก
ครับ ซึ่งเมื่อวานนี้นี่เฮียอุ๊ดนะครับได้มาประเมินนะครับ
ครับ
อยู่ในพื้นที่เราครับผม
ครับผม
ครับ เอาครับเฮียครับ ก่อนที่เราจะไปดูฮอร์โมน ไปดูปุ๋ยน้ำแล้วก็ตัวยาต่างๆนี่อยากจะให้เฮียนะครับ พูดถึงเรื่องของระยะของข้าวนะครับ
ครับ
ที่มีความเหมาะสมนะครับ ในการที่จะฉีดรอบสุดท้ายนี้เนี่ยครับ
อ๋อได้เลยครับ
ว่ามีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับผมครับก็อยู่ใกล้ๆเลยนะครับนะ
ครับ นี่ครับ ครับ
อันนี้นี่เรียกว่าระยะข้าวกำลังตากเกสร
ครับ
อันตัวนี้นะฮะเราจะสังเกตเห็นเกสรขาวๆนี่นะฮะ
ครับ
ครับครับคือถ้าอยู่ในระยะเนี้ยตั้งแต่เริ่มออกรวงมาจนถึงระยะนี้ ถ้าเลี่ยงได้ไม่แนะนำให้ฉีดยาอะไรไปเลย นะถ้าไม่มีอะไรระบาดยกเว้นว่ามีแมลงพวกเต่าแตงแมงแคงหรือว่าแมงสิงนะฮะ มาระบาดจริงๆเราถึงจำเป็นต้องฉีดแต่ถ้าไม่มีอะไรกวนอย่าเพิ่งไปฉีดในระยะนี้นะครับให้เว้นไว้
ครับ
นะครับแล้วระยะที่ผมจะฉีดของอาจารย์ที่ว่าวันนี้ก็คือ
ครับ
หลังจากสลัดเกสรในตรงนี้ก็เริ่มมีเห็นบ้างไอ้ตรงนี้นะฮะ
ครับ
อันนี้เริ่มก้มแล้วสังเกตเริ่มก้มตรง
ครับ โอ้
นี้จะหมดแล้วนะฮะ
ก้ มลงครับผม
ยังเหลือเกสรข้างล่างนิดหน่อยถ้าเจออยู่ในระยะนี้อีก2วันไม่เกิน3วันฉีดได้เลย
อ๋อครับ อืม
คือในระยะที่กำลังจะฉีดในวันนี้
ครับ
ก็คือเรียกว่าระยะหลังสลัดเกสร
อืม
อันนี้เป็น
ครับ
รอบสุดท้ายเพราะในบางทีมันจะมีปัญหาเรื่องของพวก แมลงสิงนะหลังจากสลัดเกสรจะมีพวกแมลงสิงหรือแมงแคงเต่าแตงเนี่ยมาเจาะกินน้ำนมมันจะเริ่มสร้างน้ำนมนะฮะหลังจากนี้นะฮะ
อืม ครับ
แล้วตัวแมงแคงหรือว่าไอตัวแมงสิงนะ
อืม
มันจะมาเจาะกินน้ำนมเลย
อืมครับ
นะทำให้เมล็ดดำแล้วก็เมล็ดด่างจากโรคเมล็ดด่างลงไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องฉีดระยะนี้เป็นระยะสุดท้ายนะครับรอบสุดท้าย
ครับ
ครับ
เอาก็เลยบอกใจพ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับได้รับฟังกันนะครับสำหรับบริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่3ไม้ครับพี่น้องนะครับก็เลยมีบางส่วนเนาะเฮียเนาะ
ครับ
ครับที่เพิ่งเริ่มสลัดเกสรไปนะครับประมาณ 80% เนาะ
ครับ
แต่ว่าโดยองค์รวมทั้งหมดนี่คือสามารถที่จะขีดได้เนาะเฮียเนาะ
ฉีดได้เลยครับฉีดได้เลยครับเพราะว่า
อ๋อครับผม
สลัดเกสรไปประมาณสัก90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับผม
บางรวงนี่หมดละก็เป็นระยะที่กำลังสร้างแป้งสร้างน้ำหนักในระยะนี้เลยสำคัญมาก
เป็นระยะเอาหมากเอาผลนะครับเนาะเฮียเนาะ
นี่แหละน้ำหนักจะเยอะไม่เยอะระยะนี้นี่เป็นระยะที่สำคัญมาก
อ๋อครับผม
นะถ้าเป็นไปได้อยาก ให้ฉีด รอบนี้ด้วยนะฮะรอบนี้ด้วยหลังจากเราฉีดตอนรับท้องหรือระยะเข้ามานะ
อืม ครับผม
แล้วก็รอบสุดท้ายก็คือระยะนี้เลยหลังจากสลัดเกสร
ครับผม
ครับครับเดี๋ยวจะพามาดู ตัวยาว่าเราจะใช้อะไรบ้าง
ครับผม
นะครับในระยะนี้นะครับผมครับ
ครับผม เอาครับผมครับครับนี่ครับพี่น้องครับนี่ปลามีทั้งหมดอยู่4อย่างด้วยกันครับพี่น้องครับนี่มีอะไรบ้างครับเฮียครับนี่
ครับตัวแรกเลยก็จะเป็นยังเป็นตัวนาเชอร์เค
ครับ ครับ
หรือว่าเคโฟกัส
ครับ
นะเรียกกันสั้นๆให้ง่ายๆจำคล่องๆนะคือนาเชอร์เค
ครับ
นะครับตัวนี้ตอนที่เข้ามาหรือเข้าตั้งท้องเราฉีดมาแล้วรอบหนึ่งเพื่อการสะสมแป้ง
อืม ครับ
อันนี้เราก็จะฉีดอีกรอบหนึ่งก็เป็นตัวเพิ่มน้ำหนักสะสมแป้งเหมือนเดิม ตอนนี้จะเอาน้ำหนักแล้วจะเน้นตัวท้ายเป็นหลักเลย
ครับ
นะเน้นตัวท้ายเป็นปุ๋ยน้ำเกรดสูง ที่พืชดีสามารถเอาไปใช้ได้เกือบ 100% นะ
สูตร3 4 17 แล้วก็
3 4 17ตัวเลขอาจจะดูไม่เยอะ
ครับ
นะแต่ว่าเนื่องจากพืชสามารถเอาไปใช้ได้เกิน 90% นะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องใส่มาเยอะแต่ที่เราอาจจะเจอในที่เป็นปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยทั่วๆไปสูตรจะสูงกว่านี้เยอะ
ครับ
แต่ในกลุ่มปุ๋ยเกล็ดเองเนี่ยพืชเอาไปใช้ได้แค่ประมาณ 30% นอกนั้นนี่มันอาจจะสูญเสียไปในตามโครงสร้างของมันเอง
อืม ครับผม
แต่ปุ๋ยน้ำนาเชอร์เคเนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของอเมริกา
ครับ
นะพืชสามารถนำไปใช้ได้ถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับนี่คือตัวนาเชอร์เคเนี่ยตัวนี้สำคัญมาก
โดยช่วงนี้เนี่ยให้เน้นตัวหลัง
เน้นเลยฮะเน้นเลยครับตัวหลังต้องน้ำหนักอย่างเดียว
อืม
ตอนนี้ทำมาเต็มที่ยังไงก็ต้องเอาน้ำหนักไว้ก่อน
เป็นโพแทสเซียมเนาะเฮียเนาะ
ใช่ครับ
สรุปแล้วก็คือดูแลเรื่องหมากเรื่องผลเนาะครับเนาะ
ดูเรื่องหมากเรื่องผลเรื่องน้ำหนัก นะเนี่ยตัวเขาเลย
เอาครับผมครับ
นาเชอร์เค
นาเชอร์เค
พืชสามารถเอาไปใช้ได้ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบหมดเกลี้ยงเลยนะฮะเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลย
เป็นปุ๋ยเคมีน้ำ
เป็นปุ๋ยเคมีน้ำ
โอเคครับ
ครับผมอันนี้ตัวแรกเลยนะครับ
ครับผม
ครับ นะส่วนตัวที่2ก็คือตัวฟินเล
ครับ
ฟินเลตัวนี้เนี่ยเป็นตัวป้องกันกำจัดเชื้อรา
ครับ
นะป้องกันกำจัดเชื้อรากลุ่มเมล็ดด่างนะเป็นหลักเลยเป็นตัวป้องกันโรคกว้างๆพวกใบไหม้
ครับ
นะใบจุดสีน้ำตาล
ครับ
เมล็ดด่างนะฮะนี่ก็คือฟินเลกรณีของอาจารย์เนี่ยมาดูแล้วไม่มีแนวโน้มว่าโรคราจะลงก็เลยใช้ตัวฟินเล
ครับ
แต่ถ้าเรามีปัญหาว่าเริ่มมีโรคราลงมาบ้างแล้วเราจะเปลี่ยนจากฟินเลเป็นตัวอาร์ติโว นะครับแต่วันนี้เนี่ยก็ของอาจารย์แล้วเนี่ยใช้ตัวฟินเลแล้วตัวนี้นะฟินเลนี่นอกจากป้องกันพวกไอ้เมล็ดด่างใบไหม้ ใบจุดสีน้ำตาลแล้วเนี่ยยังช่วยทำให้เมล็ดนี่เต่งใส เต่งแล้วก็ตัวนาเชอร์เนี่ยเพิ่มน้ำหนัก
ครับ
ตัวนี้ทำให้เม็ดเต่ง
ครับ
ฉีดหลังจากฉีดแล้วเม็ดจะใสมาก
ครับ
นะตัวฟินเลบวกนาเชอร์ เคนะฮะครับ
ครับ
อันนี้ตัวที่ 2ส่วนตัวที่3นะครับก็เป็นตัวพระเอกของเราอยู่แล้วตัวนี้นะครับเป็นอูเมสตีม
ครับ อูเมสตีม
อันนี้แบ่งมาใช้ของอาจารย์โดยเฉพาะเลยตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นทำให้พืชเนี่ยหรือให้ข้าวเราเนี่ยกินอาหารไม่ว่าจะเป็นนาเชอร์เคแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ดีขึ้นนะครับก็คือตัวนี้เป็นตัวสำคัญมากกระตุ้นการสร้างฮอร์โมนต่างๆออกมาให้พืชเนี่ยเอาไปใช้ได้เต็มที่เลย
ครับ
คืออูเมสตีมนะครับตัวนี้
ครับ
แล้วก็ตัวสุดท้ายจะสังเกตหลายท่านอาจจะเริ่มคุ้นเคยกับตัวนี้ละ
ครับ
อาวอนการ์ด
ครับผม
อาวอนการ์ดเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ยาทั้ง3ตัวยา2ตัวเนี่ยตัวแรกเลยก็คือเข้าเนื้อกันได้ดีโดยที่ไม่เกิดการแยกชั้นไม่เป็นตะกอน
ครับ
นะครับตัวแรกเลยข้อที่2ช่วยในการแพร่กระจายใบจับใบได้ดีมากนะตัวนี้คือตัวอวอนการ์ด
ครับ
นะเพราะฉะนั้นนี่ยาต่างๆเนี่ยถ้าฉีดลงใบพืชแล้วนี่ประสิทธิภาพนี่ใช้ได้หมดเลย นะครับก็คือแพร่กระจายใบได้ดีแล้วก็ปรับสภาพน้ำในตัวเลยนะ4คุณสมบัติอยู่ในขวดเดียวอาวอนการ์ดอัตราการใช้ไม่เยอะนะครับตัวนี้
ครับผม
5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
ครับผม
ครับผมครับ นะวันนี้ก็มีอยู่4รายการเป็นรอบสุดท้าย
ครับผม
นะครับหลังจากนั้นก็รอเก็บเกี่ยวอย่างเดียวเลยครับ
เอาครับเฮียอัตราส่วนครับของการใช้ครับเป็นยังไงบ้างครับผม
ได้ครับทีนี้มาดูอัตราส่วนการใช้นะครับ ตัวนาเชอร์เคนะฮะอัตราการใช้ 40 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ40 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร ส่วนฟินเลอัตราการใช้ 20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
ครับ
ครับผม ส่วนตัวอูเมสตรีมมันจะมีช้อนอยู่ข้างในนะฮะอัตราการใช้
ครับ
5 กรัมหรือว่าครึ่งช้อน
ครับ
ต่อน้ำ 20 ลิตร
ครับผม
นะครับแล้วก็บวกตัวสุดท้ายเลย ก็คือตัวอาวอนการ์ด
ครับ
นะ5 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะฮะอันนี้ผสมรวมกันหมดได้เลย
อืมครับ ผสมรวมกัน
รวมกันหมดเลยครับครับ
เออครับผม
แต่วันนี้เราจะฉีดด้วยโดรนเหมือนเดิม
อ๋อครับครับ
นะ ข้าวระยะนี้ก็ทางเจ้าของนาเองก็ไม่อยากให้ใครลุยในแปลงนาละเดี๋ยวมันจะล้มจะเละหมดเลย
ครับผมครับ ครับ
วันนี้ใช้โดรนหมดก็คือผสมครั้งเดียวเสร็จ
ครับผม
นะก็โดรนเขาเตรียมการไว้แล้ว
ครับ
นะฮะครับผม
เอาครับพี่น้องครับตอนนี้ก็โดรนกับพร้อมแล้วครับพี่น้องครับเอาครับเฮียตอนนี้พร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับผม
ครับครับผม
ครับเอาครับพี่น้องครับมาเบิ่งการผสมนะครับยาของกัปตันเพิ่นเนาะสวัสดีครับกัปตันนุครับสวัสดีครับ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 เอานะครับเพิ่นเอายาผสมกันเนาะครับเนาะ เอานี่ครับนี่ครับเอายาผสมกันเนาะ ครับหลังจากนั้นนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ คนในเข้ากันครับพี่น้องครับเนี่ยเอาส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ ของการบินโดรนนะครับที่เป็นอย่างไรเขาจะไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับนี่ ตอนนี้โดรนกับพร้อมแล้วครับ นี่สแตนบายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับตอนนี้เนาะ เอาครับอีกจักหน่อยนะครับเฮามาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ เอาครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับหลังจากที่กัปตันเพิ่นได้ผสมยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เขายานะครับเข้ามาในเครื่องนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเมื่อกี้ทำการทดสอบหัวฉีดแล้วก็ไล่น้ำออกไปเนาะครับเนาะเอามานี่พร้อมแล้วครับพี่น้องครับนี่ตอนนี้ครับเนาะ เอาถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับโอ้นี่ครับพี่น้องครับนี่ สำหรับการฉีดโดรนนะครับของเฮานะครับเนาะ เอาครับพี่น้องครับ ครับไปแล้วครับ โอ้นี่ครับ นี่ครับแถวแรกเนาะ นี่ครับมีการฉีดเป็นแถวนี่ครับหลังจากได้แถวแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ โดยมีการควบคุมนะครับโดยผ่านทางกัปตันของเรานะครับนี่ครับ นี่มาครับมาแถวที่สองแล้วครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับ นี่ครับทั่วถึงสม่ำเสมอครับพี่น้องครับเนี่ย เอาเขาจะไปเบิ่งกันอีกครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับหลังจากที่นำยาเบิดนะครับเนาะในแต่ละรอบตอนนี้ก็เติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาพร้อมแล้วครับในการสิบินไปครับผม รอบต่อไปครับพี่น้องครับนี่โอ้ยครับผมไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ครับ ซึ่งการบินนะครับ ของเฮานะครับ โดยกัปตันนะครับ เพิ่นมีการควบคุมนะครับ โดยใช้ระบบของแอปพลิเคชันนะครับ เอาครับพี่น้องครับ พู้นนะครับ สำหรับโดรนเฮาเนาะ น้อมแนมน้อมแนมอยู่ทั้งพุ้นครับ บินอยู่ทั้งพุ้นเนาะ เอาท้ายสุดนะครับ ฝากพี่น้องป้องปายกันแล้วกันนะครับเนาะ สำหรับขวัญกำลังใจให้กับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม เป็นขวัญกำลังใจให้ผมพร้อมทีมงานแหน่เด้อนะครับ เพื่อสิผลิตคลิปดีๆ แบบนี้นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งกันเนาะ เอาครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังบินนะครับเนาะ อุ้ย นี่ครับ นี่ครับ มาเติมน้ำยาอีกแล้วครับพี่น้องครับ เอา สำหรับมื้อนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม